สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุทุกคนค่ะมื้อนี้ก็อยู่กับช่องบ่าวหน่อยหลอยกินค่ะมื้อนี้อยู่กับน้องเนยและกะแม่สาวน้อยร้อยเอ็ดค่ะมื้อนี้แม่สาวน้อยร้อยเอ็ดมาลงคลิปนำแล้วนะคะเพราะว่าที่หลังหลังจากที่ห่างหายไปแบบเฮิงมื้อนี้ก็มาลงค่ะกับเมนูตำซั่วขนมเส้น ขนมเส้นหรือว่าขนมจีนนะคะแล้วก็มีหัวหอยนำผักกับผักแกล้มก็จะมีผักกาดขาวผักบุ้งแล้วก็ผักกระถินอิหยังก่อนนี่ <coughs> มะเขือแปบ
บักถั่วแปบ
นิดนึง
แม่น
เอาละค่ะก่อนที่ลงมือกินก็อย่าลืมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ้านหน่อยหลอยกินนำเด้อค่ะขอบคุณหลายค่ะ
<laughs>
เอาลงมือ
อ่ะลองเลย
ทีนี้มากับบรรยากาศแบบ
มาบรรยากาศแบบสวยๆ
สวงแรก กำลังแบบลมๆ
อุ้ยเส้นข้าวปุ้นเนี่ยพี่น้อง แต่แซ่บเนาะ นี่ติล่ะ แซ่บบ่น้องเนย
อืม แบบ
ซื้อมาพี่น้องแต่ว่าก็มาตำข้าวปุ้นเพิ่มมันมาน้องเนย
อืมสวยเอง
มา มาสวยเองอีกรอบหนึง เก็บของมาเป็นแม่ลูก ว่าแม่แซ่บพ่อแม่ก็สิกิน อืม มันเป็นเมนูอาหารหลักอีหลีพี่น้อง สุดยอดอีหลี มาแซ่บๆนำกันจ้าบางที อืม
ผักปลอดสารพิษ
อืม อืม ทำยังไงพี่น้อง อืม ผักก็กรอบดีเนาะน้องเนยเนาะ ที่พี่น้องเส้นข้าวปุ้น ดูเท่านิ้ว <laughs>
อืม เม็ดกระถิน
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ย จานไม่ไหมเนี่ย จานเนาะ อืม อืม
หัวหอย อืม แซ่บอีหลีว่ะ
เมนูนี่สิมักในจักหน่อยพี่น้อง มักตำ ทำขนมเส้นเนาะ
เมนูโปรด
กินได้ทุกมื้อก็ได้พี่น้อง คืออาหารหลักประเภทหนึ่ง รสชาติแบบจวดจ้าดดีเนาะน้องเนยเนาะ อืม
ซดน้ำนะ แซ่บ
น้องเนยบอกว่ามันเผ็ดกระสูตายพี่น้อง <laughs> มันเป็นเมนูนี่
มันแซ่บจริง
อืม โอ้สวัสดีครับ อืมมาอะไรคะ
อยากกินอ่ะ
อ๋ออยากกินน้ำโอ้ย
อืมเผ็ดนะ
กินได้ไหมล่ะ เผ็ดมากเลยนะ ลองดู ถ้าเผ็ดจะไปเอง
ข้าวโพดแม่ซื้อมาดูใส่
อืม
ข้าวโพด
หัวมันตำมาใส่กับ ตำกับ
ตำบักหุ่ง
อืมตำหู
ลูกไก่อยากกินมัน
อืม
รักเนอะ
ไปเลยพี่น้องเอ้ย
เผ็ดอีหลีเนาะ
เดี๋ยวมาซ้ำนี่ก็มา สั่งแบบจวดจาดเนาะ มันบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บ เอาแบบถึงใจ
พวกบุ้งไง
หึอืมเอาออกมา เอาออกเลยแม่บ่ นั่นอืม
ไม่จะเอา
โอเค
ผักบุ้งจีนเหรอเขาอันนี้เขาเรียก
นี่แหละเฮ็ดให้หยังก่อน
สายตาดี
อืม
แม่มาผู้บ่าวเห็น
แม่นบ่ ให้งามบ่เห็นมาจักแม่ว่า ตอนนี้หัวมวนนะพี่น้องเอ้ย โอ้ก็ลูกสาวแซ่ลูกสาวซื่อดอก เกิดมาแล้วบ่มีผู้บ่าวนำเขาเจ้า แม่เลยบอกว่ากินผักบุ้งลองมึง กินผักบุ้งทำให้สายตาดี มึงไม่เลิกดีแต่ก็พอกับแม่พี่น้องเอ้ย แม่ก็อย่าว่าอย่าว่าเรื่องนั้นแม่คับแค้นใจ
อืม กรอบแซ่บ
อืม อืม บรรยากาศท้องฟ้าก็เป็นใจเนาะ แจ้งสว่างพี่น้อง ช่วงว่างหันจะติดงาน นะคะ <coughs> ลอยกระทงเนาะ
งานลอยกระทง
มาพี่น้อง บ่ค่อยมีเวลาปานใด
ว่าเลิกเลิกโรงเรียนแล้วก็ไปเลยเนาะ
แม่น บัดนี้ก็ <coughs> เคยได้ลง ในโรงเรียนไงค่ะพี่น้อง ช่วงห้าโมงแลงเนาะ นั่น แต่ว่าทุกเหมือนกับ มีความรู้สึกว่ามันค่ำเร็วเร็ว
นั่นเลยก็คือเนี่ย
สิเข้าหน้าหนาวได้อลูกแม่น จักหน่อยก็ว่าปีใหม่พี่น้องเนาะ
แบบว่า
แบบเร็วมาก
มันถึงปีมาเลยเนาะ
แม่น เมนูแบบนี้กินทุกมื้อก็บ่เบื่อเด้พี่น้อง แบบ สำหรับผู้ที่มักคือว่านะ แต่สำหรับสาวน้อยร้อยเอ็ดว่า คือมันเป็นอาหารหลักชนิดหนึ่งนะพี่น้อง คันขาดสักมื้อใดมื้อหนึ่งนี่ บ่เอามาลงคลิปกับให้พี่น้องเบิ่งกับ สิกินกับน้องเนยพี่น้อง เป็นกิจวัตรอยู่แล้ว แซ่บ ฝีมือน้องเนยตำนี่ก็แซ่บเด้อพี่น้อง
คือขออภัยค่ะว่างั้นพื้นที่ พื้นที่บ่เพียงพอ ค่ะ
ต้องได้ลบบางสิ่งบางอย่างออกเนาะ แม่น มาเอาต่อพี่น้อง อืม มีตอนหมูยอ
อืมก็สิบ่คือกัน
อืมเป็นหมากแล้วตะเครื่อง
คือเพิ่นเอาเครื่องหลาย
อืม เราพี่ว่ามันตำได้อีกรอบนึงพี่น้องเอ้ย กระจาดกระจาดช่วยทำเร็วเถอะหนูเอ้ย เอาน้ำมาให้แม่เนี่ย อืม
อืม เสียงอันนี้ล่ะ
อืม เสียงยัง
เงียบ
คำเร็วพี่น้องเอ้ยวังหันยังห้องปากเจียง หัวหัวเลยลูก
เข้าน้ำนะ
หมดแล้ว ไว้นี่ไง ขอเขาคำสุดท้ายก่อน
โอ้ยหมูกัดกันตายอยู่
อืมพี่น้อง
หมูตัวเดียวสั่งหนาไปร้อยเขาหอกมันตายเอา
คู่ใจ
แล้วสิได้ง่ายบ่ง่ายสัก
อืม
พอนะ ก็ทำเลยนะคะพี่น้องคะคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนค่ะกับเมนูตำซั่ว ตำซั่วข้าวปุ้นเส้น
อืม
ข้าวปุ้นนั่นแหละค่ะ โอ้ยเพชรก่อนไปก็อย่าลืมค่ะพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ้านนั้นเล็กน้ำเด้อค่ะขอบคุณหลายค่ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย แซ่บแซ่บแซ่บ